ผมผมจับตรงนี้พ่อรู้สึกไหมฮะ
ไม่รู้สึกฮะมันชาข้างนี้ชา
ออกข้างขวาชา
ชา
ข้างซ้ายฮะ
กาแฟ
พ่อครับ เดี๋ยวหน้าที่พวกตลกพวกอะไรพวกผมเล่นเอง
ได้
พ่อ
พ่อก็เป็นคนชอบหยอกล้อออกข้างขวาชา
ครับ ชา
ข้างซ้าย
กาแฟ
อย่างนี้ก็ผมตีอย่างนี้รู้สึกไหมฮะ
ไม่รู้สึก
ข้างข้างนี้นะฮะ
ก็ไม่รู้สึก
โอ้นี่แสดงว่าขามันเริ่มชาไปเรื่อยๆขาเล็กขาลีบแล้วข้างนี้ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึก
โทษนะครับพ่อนะ
เป็นไงครับ
พ่อรู้สึก
เอ๊ะตะกี้ตุ๊อะไรอะ
ผมลองเคาะดูอะเหมือนที่หมอเขาไปหาหมอเวลาเขาเคาะมันเส้นมันจะตึง
เมื่อกี้เหมือนเหมือนมีอาการตอบสนองนิดๆ
แต่แต่มันยังชานิดๆเนี่ย
พ่อเป็นไง
รู้สึก รู้สึกมาก
เพราะต้องทำกายภาพบ่อยๆนะ
เออ
ตรงนี้ชา
ชา
กาแฟ
อ่านี่เราเราจะลงมาโอวัลตินโอวัลตินแล้ว
งานเยอะไหมครับพ่อช่วงนี้
พ่อครับ
เรื่อย
ตลกพวกผมเล่นเองพ่อ
ๆดีมาก